สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัย วิเคราะห์คดีทอยทอยธนภัทรสังหารแฟนสาวซึ่งในขณะนี้โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากรายการโหนกระแสที่มีการออกมาวิเคราะห์ถึงเรื่องของทอยทอยที่ได้ทำร้ายแฟนสาวในช่วงก่อนที่ทอยทอยธนภัทรจะรับสารภาพโดยพิธีกรหนุ่ม กรรชัยได้พูดถึงคดีดังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจระบุว่าคือเรื่องนี้คืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับแต่ว่าที่แน่ๆคนตายพูดไม่ได้นะครับเราไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงๆเพราะคนที่จะรู้ก็คือมีแค่คนตายกับคนที่ยังอยู่หนึ่งคนนั่นคือทอยทอยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที news ขอบคุณค่ะ